ประเด็นแรกนะครับเราควรที่จะ ดู บ้านของเราเนี่ยอยู่บนเสาเข็มที่มีขนาดความยาวเท่าไหร่นะครับ ถ้าบ้านของเราอยู่บนเสาเข็มสั้นนะครับในที่นี้ก็คือเสาเข็มที่เป็นหกเหลี่ยมนะครับโดยทั่วไปก็จะมีขนาดความยาวตั้งแต่ 1 เมตรจนถึง 6 เมตรแต่ถ้าบ้านของเราเนี่ยอยู่บนเสาเข็มยาวในที่นี้ก็คือเสาเข็มไมโครไพล์เป็นเสาเข็มท่อนละประมาณ 1.5 เมตรนะครับมาเชื่อมต่อกันแล้วก็ทำการตอกลงไปจนถึงชั้นดินที่มีความแข็งตัวนะครับโดยที่ความลึกเนี่ยจะอยู่ประมาณ 18 ถึง 23 เมตรแล้วแต่ลักษณะธรณีวิทยานะครับของแต่ละพื้นที่ เราก็ควรเลือกส่วนต่อเติมนั้นเนี่ยให้อยู่บนเสาเข็มที่มีปลายของเสาเข็มเนี่ยที่มีขนาดเท่ากัน ซึ่งถ้าเราเข้าไปดูหรือว่าเข้าไปสอบถามแล้วเนี่ยของส.อรุณเนี่ยก็คือมาตรฐานของการผลิตจะมีมาตรฐานกว่าเนื่องจากเป็นโรงงาน ในการผลิตโดยตรงนะครับ ซึ่งขนาดหน้าตัดอะไรก็คือจะมีคุณภาพมากกว่าถ้าหน้าตัดมีคุณภาพมากกว่าแน่นอนว่าเสาเข็มก็ต้องมีความแข็งแรงที่มากกว่าผมจึงมั่นใจในการใช้ผลิตภัณฑ์ของส.อรุณครับ